ขี้เกียจมา
สิกินอะไรกิน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิด ได้ยินเสียงอะไรมั้ง ฮัน เสียงเดินจวน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บเดียวนะ มึงส่งหมายนู้นลงมาก่อนเร็ว น้องอันอย่าว่างนะ เอาลงมาเออ บูพี่อย่าลืมนะ เอาลงมาเอากันนะ ทุกคนมีอะไรเลยมั้งกัน ทุกคน มีบางไงเล่มังเฉยเลยมังเล่รังแม่นโอ้ออกไป เมนตีเมนตี เหมือนได้มามาจัดตีตัวเดียว ถ้ามีคนตัวเดียว แต่วันนี้เป็นโลบที่ประมาวัดแน่ทุกคน เฮ้ย เงียบสู้เงียบสู้ที่กินในใจ ยินจริง ยินจริง ทุกคน ศพจะอยู่ตรงนี้ศพนะนี่ นี่ เป็นผู้หญิงเดี๋ยวมั่งคอยลายฟังตัวเดียว เป็นผู้หญิง ผมถามอีกทีมีคนไหม คนใช่ไหม ดูดเลยดูดเลยดูดเลย อุ้ย ทุกคน แหล่บางที่นะมีเบื้องไม้นะ ถ้ามีมีอ่าแหล่บางที่มีเบื้องไม้ข้างบน เดี๋ยวกูเล็งขึ้นไปก่อนนะ มึงไม่ต้องทัก ขึ้นมาเร็ว เนี่ยเนี่ยทุกคน ซบแหลกเลย นอนกลาง อยู่ตรงเนี้ย สภาพ ผิวดำเปื่อยไม่เหลวทุกคน ผิวดำเปื่อยไม่เลย บางคนอนุญาตข้ามกันตรงนี้นะ แต่ถูกศพที่ตายเหมือนกันเม็ด เอานั่ง เดี๋ยวนั่งก่อน หันเคียลงมาทีเร็ว หันจ่ายบัวเคียเร็ว
อย่าลืมนะ
เอาไปไปไป
เรื่องไหน
นี่เลย บ้า
อืม
มึงเรียน เรียนบ้านนอกไหม
เย็นเหรอ
มึงคิดว่าเบื่อ
ยินก็มายินโยกเรา
ยิน
อืม
มึงอาจุนเรียนมาไหม
ไม่โรงโรงเรียนท้องไทยมันเรียนไม่ได้ตรง
เพราะว่า ที่มันเรียนเจอยินบางเออที่
แต่มึงอ่ะ
ยิน
ยิน
เออมาสิ
มันโยกเรา เพราะว่ามันมันอาศัยอยู่แต่นี่บ้านร้าง
อืม ไม่ต้องว่าจิงจอกมึงงั้น
อุ้ย มึงอย่าดึงก่อนนะ หน้ามือเลย
เนี่ยมันซักสวยนะ
อืม
นี่ได้ยินเสียงรถทางนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันได้ยินเสียงรถเดียว เฮ้ย อ้าว أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن ไม่ ไม่ไม่ใช่คนถ้าคนดูตายทันทีน้ำเบาๆน้ำเป้น้ำเป้ น้ำเป้ทุกคนเนอะ น้ำเป้ ไอ้ไรที่วะ ยินลาย ยินลาย เข้าตรงนี้อ่ะ เข้าตรงนี้อ่ะ ใช่ไหมอ๋อ ตายในห้องน้ำนี่คนหนึ่ง คน ตายในห้องน้ำนี่คนหนึ่ง นี่เลยตายนี้ตายผาดตรงนั้นเลย ทุกคน ตายผาดตรงนั้นเลยเลยนั่น ที่อ่างหลังหน้านั่น ตรงนั้นเลยเลยตายผาดเป็นผู้หญิง ตายกับการสภาพเดือนไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆเสื้อเบื้องหลัง มันน้ำใช่ไหม ดูอาดูอา
Doa, doa.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. At-tahiyyatu wa salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alaikum.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บังเอ้ยยินยอกเราแล้ว
Bang.
หืม